กรรมวาจาจารย์ นุสาวนาจารย์ อันนี้กรรมวาจาจารย์คืออาจารย์สมุทัย อนุสาวนาจารย์คืออาจารย์มหาพงษ์พันธ์ <coughs> อันนี้เป็นอาจารย์สวด หลวงตาเป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านได้ถามเธอ <coughs> กุฏถังคันโดอะไรมาตามลำดับ เธอก็ตอบถูกต้อง กุฏถังแปลว่าอย่าง นะ ที่ไหนบ่ มีขี้เรื้อนไหมนะ ไม่มี เป็นต้นนะ เข้าใจ แล้วก็ไล่ไปตามลำดับ ห้าข้อ <coughs> จนถึงอัปปมาโร เป็นโรคลมบ้าหมูไหม เธอก็ตอบว่านัตถิภันเต ก็เป็นว่าไม่มี จากนั้นมนุษย์โสสิเธอเป็นมนุษย์ใช่ไหม เธอก็ตอบว่าอะไร ครับผม เห็นไหม ไล่ไปตามลำดับ <coughs> จากนั้นเมื่อกี้นี้ก็สวด <coughs> กรรมวาจา เรียกว่ากรรมวาจาจารย์ คณะสงฆ์ทั้งหมดจักรูป
35
นะ
35 รูป
35 รูปเมตตาขึ้นมา แต่ว่าเธอเป็นบุคคลผู้มีบุญ เพราะฉะนั้นเมื่อบวชแล้ว เพื่อป้องกันและเพื่อให้เธอได้รับรู้รับทราบ หนึ่งข้อแรกมันก็คือให้เธอได้รู้ข้อปฏิบัติ สอง ให้เธอได้รู้สิ่งที่ไม่ควรทำเด็ดขาด เรียกว่ากรณียกิจและอกรณียกิจ กรณียกิจคือกิจที่ควรทำมีสี่ประการ หนึ่งเที่ยวบิณฑบาต เนื้อบ่อยขี้ข้าน เข้าใจตัว เคยใส่บาตรอยู่อะไร สอง นุ่งห่มผ้าบังสุกุล ครูบาอาจารย์ท่านจะแนะนำให้อีกครั้งหนึ่ง สาม อยู่เสนาสนะใด ดูแลเสนาสนะนั้นให้สะอาด <coughs> และช่วยกันดูแลวัดวาอารามโบสถ์วิหารลานพระเจดีย์ให้สะอาด เข้าใจตัว <coughs> สี่ ฉันยาดองด้วยน้ำมูดเน่า น้ำยังน้ำมูดเน่า น้ำมูดเน่าคืออะไร น้ำสกปรก <laughs> โอ้ย แสดงว่าบ่ทันได้เก่งเลย น้ำปัสสาวะ เป็นยาพิเศษ เข้าใจนะ ญี่ปุ่นเนี่ยเขายอมรับเลยว่าพระพุทธเจ้าแสดงไว้เนี่ย <coughs> ถ้าดื่มน้ำปัสสาวะเป็นประจำ จะทำให้สุขภาพ สมบูรณ์ เข้าใจ แต่เดี๋ยวนี้มันมีหลายยา ฉันยาเข้าใจ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายฉันยา แต่พระพุทธเจ้าสอนว่ายาสั้นๆคือ น้ำมูดเน่าคือน้ำปัสสาวะ เข้าใจ สี่ประการนี้เป็นข้อปฏิบัติ อีกสี่ข้อ บ้างปลาย ห้ามเสพเมถุน คืออะไร
เสพ ชู้สาวเก็บ
นะ เดี๋ยวก่อน
เสพชู้สาวครับ
คุยสาว
ครับเสพกาม
ห้ามร่วมเพศ เข้าใจ
ครับ
กับผู้หญิง กับผู้ชาย กับกระเทย สัตว์เดรัจฉาน ไม่ได้สักอย่าง ปากก็ไม่ได้ทวารหนักก็ไม่ได้ เข้าใจ อันนี้ห้ามเด็ดขาดนะ ถ้าภิกษุรูปใดทำผิดไล่สึกเลยนะ ให้สึกทันทีเลยนะ เพราะมันขาดจากความเป็นพระ ท่านจึงห้าม แล้วข้อต่อไปที่จะควรระมัดระวังก็คือ ห้ามอโลคิดถึงเธอจังเลย เข้าใจตัว <coughs> ข้อที่สอง ห้ามลักห้ามขโมยเข้าใจนะ ข้อที่สาม ห้ามฆ่าสัตว์ เคยฆ่าสัตว์ไหม
เคยครับ
เคย ต่อไปนี้ห้ามฆ่าสัตว์เข้าใจโดยเฉพาะมนุษย์ในครรภ์ นอกครรภ์ อันนี้ขาดจากความเป็นพระเลย ประการสุดท้ายห้ามโกหก เคยโกหกไหม
เคยครับ
โกหกไผ
ตายายแม่ครับ
ฮะ
ตากับยายครับ
ตากับยาย วายตายละบัดนี้ <laughs> พอเนี่ยวิ่ง <laughs> มันนี่ห้ามโกหกเด้อ โดยเฉพาะอวดอุตริมนุสธรรมอวดอ้างว่าตัวเองได้บรรลุสมาธิสมาบัติมรรคผลพระนิพพาน ทั้งที่ตัวเองไม่ได้เลย เข้าใจ อันนี้ให้สึกเลยนะ และห้ามบวชตลอดชีวิต4ข้อนี้ละ อยากบวชก็ไม่ให้บวชบวชก็ไม่เป็นพระ เห็นไหม เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสสอน ให้อุปัชฌาย์รีบบอกกลัวพระใหม่จะทำผิด เข้าใจ เมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ ส่วนข้อวัดปฏิบัติเนี่ยเดี๋ยวครูบาอาจารย์นั้นจะแนะนำพร่ำสอนอีกทีหนึ่งนั่นแหละเนอะ เมื่อมีโอกาสหลวงตาจะ สนทนาด้วย เข้าใจ <coughs> แบบนี้ก็เป็นเวลาอันสมควรเนาะ คณะสงฆ์ทั้งปวงได้ เมตตา ขึ้นมาให้บรรพชาอุปสมบท แก่พระเรียกว่าพระแปลว่าผู้ประเสริฐ พระธนดล ปัญญาธโน ก็สมบูรณ์บริบูรณ์ เป็นพระ ตามพระธรรมวินัยทุกประการ หลวงตาจึงขออนุโมทนาสาธุการ ตลอดทั้งอนุโมทนาโยมพ่อโยมแม่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ญาติพี่น้อง แล้วก็ ทุกๆฝ่ายที่มาร่วม อนุโมทนาบุญในวันนี้ ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่พวกเราทุกฝ่ายทั้งคณะสงฆ์ทั้งทุกรูป ตลอดทั้งญาติโยมทุกท่านทุกคนแม่ชีแม่พราหมณ์เป็นต้น ที่เราได้ร่วมกัน ให้การบรรพชาอุปสมบทและอนุโมทนาบุญในคราวครั้งนี้แล้ว น้อมนึกถึงบุญกุศล น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 พร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้ว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 พระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี และเจ้าคุณพระชินีนาถพิราชกัญญาณี ตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้า พระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลก อุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันเด้อ เนื้อใครเห็นใบหน้าของพ่อของแม่แววตาท่านทั้งสอง เมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายสามีภรรยาบุตรธิดาลูกหลาน ครูบาอาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวงตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอทุกๆฝ่ายจงรับรู้และรับทราบ ขอให้อนุโมทนาสาธุการเมื่อกตนทำเองถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์ทุกรูป ตลอดลูกเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์เจ้านาค ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายผู้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายก็ตามเป็นต้น ขอทุกคนจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็น เจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป ความคิดใดปรารถนาใดที่ตั้งไว้แล้วโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรม ขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญ ขอไปรับพรอยู่ทั้งรวมเนาะ นิมนต์นะ นิมนต์นะ
อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุป ฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ กราบ
ได้บุญต่อๆ กันเด้อ ข้าน้อยเด้อ นิมนต์ข้าน้อย
ไปตักเย็นตรงขั้ว
บ่ค่อยมีผู้เบิ่งพระใหม่จักเทื่อเลย
ไปหาจะไทยเด้อ เย็นแล้วเด้อ
มันต้องมีผู้เบิ่งพระใหม่นี่แหละ บวชแล้ว สิใส่บาตรพระใหม่อยู่บ่ เอา เบิ่งๆ นะเด้อ